ขณะนี้ผมอยู่ที่เขาคิชฌกูฏซึ่งเป็นแหล่งป่าเขตร้อนของประเทศไทย ผมต้องเอาชีวิตรอดไปได้จนถึงลานพระศิวลีเพราะบนนั้นเต็มไปด้วยแหล่งอาหารและน้ำดื่ม โอ้นั่นแม่สาวน้อย จิมมี่ทำมานี่ จิมมี่ทาย นี่คือเบอร์ดี้โรบัสต้านะครับกระป๋องนี้ให้พลังงาน ห้าสิบ กิโลแคลอรี่และให้น้ำตาล แปด กรัม คาดว่าน่าจะมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ประเทศไทย สามารถพบได้ทั่วไปตามป่าเขตร้อนและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเก็บมันเข้าถุงนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ที่เราเจอคือขวดน้ำคริสตัลนะครับ เป็นน้ำที่ถือว่ามีความใสที่สุดนะครับ ในบรรดาของยี่ห้อต่างๆ วิธีเก็บน้องนะครับ ให้เราบิดฝาออกแบบนี้นะ เทของข้างในออกแล้วก็ บีบขวดให้แบนเพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ เจอน้องอยู่กันเป็นคู่กันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะ ปล่อยน้องคืนสู่ถังขยะนะครับ เราไม่ควรเอาน้องมาไว้ตรงนี้นะ เก้าโมงสี่สิบถึงศาลตายาย เก็บขยะมาได้หนึ่งถุงใหญ่ ไปกันต่อ มาเที่ยวกันยังไงก็ มาเที่ยวกันในเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับ อย่าทิ้งขยะกันเยอะนะ support ผู้ชายคนนี้ด้วย <coughs> ไป